80% เนี่ยส่วนใหญ่ที่อาร์มเคย ที่สังเกตนะหนุ่มไต้หวันนะจะมีจมูกที่แบบสวยมากจมูกแบบมันโด่งอ่ะมันโด่งแล้วโครงมันสวยมากคนไต้หวันน่ะจะมีแบบตาที่แบบ ไม่ใช่สองชั้นแล้วก็แบบไม่ใช่แบบชั้นเดียวสวัสดีครับทุกคนอาร์มจาก Arm Story นะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพูดไปเกี่ยวกับวิธีจีบสาวไต้หวันใช่ปะ อาทิตย์นี้เอาใจสาวๆบ้างจะมาพูดเกี่ยวกับวิธีจีบหนุ่มไต้หวันนะครับจีบยังไงให้แบบ ได้ผลนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับอาร์มอยากจะแบ่งกลุ่มหนุ่มไต้หวันเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คือจะเป็นคนจีนนะครับกลุ่มที่2เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองนะครับคนจีนก็ประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ ขาวๆตี๋ๆหน่อยคน กลุ่มชนพื้นเมืองนะครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตาสองชั้นหน้าตาคล้ายๆคนไทยอะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนประวัติศาสตร์เนี่ยเพื่อนๆลองไปค้นคว้าหาเองนะครับ ยังไม่ขอเล่านะครับอาจจะแบบแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับชอบแบบไหนกันบ้าง หนุ่มไต้หวันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พูดถึงภายนอกก่อนที่อาร์มสังเกตนะส่วนใหญ่อ่ะเขาค่อนข้างสูง ถ้าเปรียบเทียบกับคนไทยนะจะสูงกว่าคนไทยแล้วก็คนไต้หวันน่ะจะมีแบบตาที่แบบ ไม่ใช่สองชั้นแล้วก็แบบไม่ใช่แบบชั้นเดียวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะพูดว่าเป็นสองชั้นกึ่งกึ่งชั้นเดียวกึ่งกึ่งสองชั้นถ้ามีรูปเดี๋ยวหารูปก่อนถ้ามีรูปเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับ จะแบบไม่เหมือนไม่รู้ดีความรู้สึกคือจะไม่เหมือนคนจีนแผ่นดินใหญ่คนจีนแผ่นดินใหญ่ส่วนใหญ่นะจะออกแนวแบบตาแบบเนี้ยตาตีตีตีก็คือตีไปเลยอ่ะคนเกาหลีก็เหมือนกันตีใช่ป่ะแต่ว่าคนไต้หวันเนี่ยจะออกแนวแบบตาสองชั้น กึ่งกึ่งชั้นเดียวกึ่งสองชั้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประมาณ 80% เนี่ยส่วนใหญ่ที่อาร์มเคย ที่สังเกตนะหนุ่มไต้หวันนะจะมีจมูกที่แบบสวยมากจมูกแบบมันโด่งอ่ะมันโด่งแล้วโครงมันสวยมากไม่ว่าจะแบบขี้เหร่หรือว่าไม่ว่าจะหล่อแค่ไหนเนี่ย ประมาณ 80% ที่อาร์มเห็นเนี่ยจมูกแบบเป็นสันสวยมากเรื่องนิสัยบ้าง หนุ่มไต้หวันนิสัยดีไหม อาร์มว่าหนุ่มไต้หวันค่อนข้างแบบโรแมนติกอยู่นะค่อนข้างแบบ take care แฟนอยู่ แบบถ้าสมมุติว่ามีวันครบรอบหรือว่าวันพิเศษอะไรเนี่ยหนุ่มไต้หวันเขาก็จะแบบพาแฟนไปเที่ยวพาไปกินข้าวซื้อของให้ค่อนข้างโรแมนติกเหมือนกัน ถ้าเทียบกับหนุ่มไทยนะหนุ่มไทยไม่รู้ดิหนุ่มไทยไม่แน่ใจเหมือนกัน ประมาณนี้ครับ โอเคครับวันนี้อามี3เทคนิคจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ How to จีบหนุ่มไต้หวันนะครับโอเคไปข้อแรกดีกว่าข้อแรกสำคัญมาก ผู้ชายไต้หวันเนี่ยชอบผู้หญิงอารมณ์ดี อารมณ์ดีประมาณไหนก็ประมาณว่าแบบ ยิ้มเก่ง ร่าเริง ตลกที่สำคัญก็คือตลก ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ตลกเนี่ย เล่นมุกเป็นหรือว่า เป็นคนที่แบบหัวเราะง่ายๆเนี่ย ผู้ชายไต้หวันจะแบบ ชอบมากเลย สาวไทยผมเจอแบบเยอะมาก เพื่อนๆอาร์มที่เป็นคนไทยอ่ะ ก็จะเป็นคนที่แบบ บ้าๆบอๆตลก หื่นๆหน่อยๆอาร์มคิดว่าผู้หญิงประมาณเนี้ย เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มาก ผู้ชายไต้หวันชอบมากๆครับ ข้อที่2นะครับ ผู้ชายไต้หวันชอบผู้หญิง take care ดี ไม่ใช่แค่แบบสาวๆนะครับ ที่แบบชอบผู้ชาย take care นะครับ หนุ่มๆเนี่ยเขาก็อยากโดน take care บ้างเหมือนกัน พูดจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ อามีเพื่อนไต้หวันนะครับ ที่แบบเพื่อนในมหาลัยอ่ะ มีเพื่อนผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ก็คืออยู่กับเพื่อนเนี่ยจะออกอีกแบบหนึ่งอยู่กับแฟนก็คืออีกแบบหนึ่งอยู่กับเพื่อนเนี่ยออกแนวแบบเก๊กๆมาดแบบนิ่ง เป็นคนแบบ cool ๆอยู่กับแฟนนี่แบบ อย่างกับเด็กอ่ะ มันจะแบบอารมณ์แบบมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งขี้อ้อนอ่ะ หนุ่มไต้หวันส่วนใหญ่ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่ใช่แค่ ผู้หญิงที่อยากโดน take care นะครับ ผู้ชายก็อยากโดน take care เหมือนกัน ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ทำอาหารเป็น อะไรกันนวดเป็นพูดเพราะ take care ดีโอ้ผู้ชายไต้หวันแบบหลงแน่นอน ใช่ บางคนคิดว่าเฮ้ยเราทำอาหารไม่เป็น เรานวดไม่เป็น เราทำอันโน้นนี้ไม่เป็นใช่ป่ะ แต่อามคิดว่าสิ่งพวกนี้มันเป็นแบบ ทักษะมันเป็น skill อะอามคิดว่าเราทุกคนแบบสามารถฝึกฝนกันได้ คุณลองหา skill บางอย่างที่แบบทำให้แฟนประทับใจดู อันนี้อาจจะช่วยได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสาวๆลองไปหา skill ไปหัดทำอาหาร ไปหัดนวด ลองพูดเพราะๆเอาใจแฟนดูบ้างนะครับ หนุ่มไต้หวันติดชัวร์ โอเคมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่3หนุ่มไต้หวันชอบผู้หญิงดูดีนะครับ ดูดีของอาร์ไม่ได้แปลว่าจะต้องสวยเท่านั้นนะครับ ดูดีของอาร์ก็คือเป็นยังไง เป็นคนที่แบบแต่งหน้าเป็น แต่งตัวเป็น match ชุดได้เก่งได้ดี เป็นคนที่แบบมีกลิ่นตัวหอมสะอาดประมาณนี้นะครับ คืออาร์มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นคนที่แบบเป็นผู้หญิงที่แบบ oversize เป็นคนที่อ้วนๆอวบๆหน่อย แต่เขาเป็นคนที่แบบแต่งตัวเผ็ดมาก แต่งตัวแบบเก่งมาก match ชุดแบบ ได้เก่งมาก แล้วแบบมันดูดีมาก แต่งหน้าเป็นทำผมแบบโอ้โหสุดยอด แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบอารมณ์ดีเป็นคนตลกอ่ะ คืออาร์มอยู่ด้วยแล้วแบบยังมีความสุขเลยอ่ะ คือภาพรวมเหล่านี้มันส่งให้เขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มาก เขาไม่ได้แบบสวยผอมแบบเหมือนนางแบบนะครับ เขาเป็นคนอ้วน เป็นคนหน้าตาปกติ แต่สิ่งเหล่านี้มันทำให้เขาเป็นคนที่ดูดีและมีเสน่ห์มาก อยากฝากสาวๆไว้นะครับ กลับมาดูดีนะครับ กลับมารักตัวเอง กลับมาเป็นคน สวย เป็นคนเก่ง ไม่ใช่แค่เพื่อแฟนนะครับ แต่ว่าที่สำคัญคือเพื่อตัวเราเองนะครับ แค่นี้หนุ่มๆก็ อยู่ในกำมือแล้วครับโอเคฝากสาวไว้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 3 เทคนิค how to จีบหนุ่มไต้หวันนะครับโอเคเราไปทวนกันดีกว่าข้อแรก อารมณ์ดีต้องเป็นคน ตลกร่าเริงยิ้มเก่งนะครับข้อที่2เป็นคนที่ take care ดี เป็นคนที่แบบทำข้าวเป็น นวดเป็นหรือว่าพูดจาไพเราะนะครับประมาณนี้ take care แฟนได้ข้อที่3ข้อสุดท้ายคือเป็นคนที่ดูดีนะครับเป็นคนที่แบบแต่งตัวเก่งต้องเป็นคนที่ดูดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ3เทคนิคอยากจะฝากไว้กับเพื่อนๆนะครับ ชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดคอมไม่ใช่กดคอมเมนต์คอมเมนต์ก็ได้ครับ ถ้าอยากจะคุยกับอาร์มนะครับสามารถทักมาในแฟนเพจ Facebook Arm Story ได้นะครับแต่ว่าในแฟนเพจอะอาร์มจะค่อนข้างตอบช้าหน่อยเพราะแบบมันไม่ค่อยเตือนเท่าไหร่ปกติอาร์มจะใช้ IG นะครับก็สามารถ add IG ไปเป็นเพื่อนกันได้นะครับมาคุยกันได้ครับเผื่อมี ข้อสงสัยอะไรสามารถถามอาร์มได้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับวันนี้อาทิตย์หน้าเหรอ ไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำฝากด้วยนะครับเจอกันวัน พฤหัสหน้าเนาะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับบ๊ายบาย